ครับสวัสดีครับคุณปอนครับเอ่อพูดถึงเกมนี้ครับ
ครับก็กลับสวัสดีครับทุกท่านครับก็ต้องบอกว่า วันนี้เราเราได้ประตูขึ้นนำเร็วนะครับก็ ทำให้ เล่นง่ายขึ้นแต่แต่กลับกลายเป็นว่าพอในช่วงปลายของของครึ่งแรกเนี่ยที่มันมีอาการบาดเจ็บของนักเตะแกนหลักเนี่ย ตรงกลางเนี่ยโดยเฉพาะแกนกลางเนี่ยมันมันต้องทำให้ครึ่งหลังเนี่ยเราเราต้องเปลี่ยนแดนกลางซึ่งเป็นแกนหลักของของเกมเนี่ยแล้วก็ด้วยชัยนาทเนี่ยเขาเขาเขาต้องการได้ประตูคืนนี่แหละทำทำให้เราเราจำเป็นที่จะต้องปรับแดนกลางกว่ากว่าจะปรับจูนได้ก็ต้องใช้ระยะเวลานานอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ตกว่าน้องๆทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
ครับเอ่อสำหรับเกมเอ่อสุดสัปดาห์นะครับโค้ชปอนที่จะออกไปเยือนอ่าเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับซึ่งซึ่งเป็นดาร์บี้แมตช์ของภาคเหนือนะครับ
ครับ
ดาร์บี้แมตช์เชียงใหม่ลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ เอฟ ซี ซึ่งถือว่าโค้ชปอนเคยคุมมาวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่อความรู้สึก
ครับ ก็ก็คงต้อง ต้องบอกว่าก็คงต้องมีอาการตื่นเต้นนิดหน่อยนะที่ที่จะได้กลับไปในทีมที่เคยทำนะครับแล้วก็เคยทำขึ้นชั้นด้วยนะครับแล้วก็ ยังยังยังติดต่อยังรู้จักกับแฟนคลับ ของเชียงใหม่ เอฟ ซี อย่างเหนียวแน่นอยู่ตลอดเวลานะครับก็ก็ถือว่ามันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งผมจะเคยอยู่เชียงใหม่แต่ครั้งนี้ผมทำงานให้ลำพูนเพราะฉะนั้นผมต้องทำหน้าที่ของลำพูนวอริเออร์ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ ผู้เล่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราเราคงต้องมองให้ละเอียดนะครับเพราะว่าเราเราเล่นเกมหนักมาสองเกมติดในในการไปเยือนกาญจนบุรีและเล่นกลางสัปดาห์กับชัยนาทซึ่งเป็นทีมที่ เล่นได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องตัวผู้เล่นคงจะต้องให้ละเอียดแล้วก็มองความสมบูรณ์แบบที่สุดครับผม
ครับเอ่อเอ่อวันนี้เห็นธนาครับธนาครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้อาการบาดเจ็บ
ธนาตอนนี้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ก็ ในสองเกมนี้จะเห็นว่าเลือกเลือกใช้เขาในช่วง สี่สิบห้านาทีสุดท้ายนะครับเพื่อเพื่อที่เช็คสภาพทั้งหมดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับ
โค้ชปอนในขณะนี้ครับถึงเอ่อเนี่ยนะฮะมี สิบเอ็ด ตัวแรกไหมฮะในใจสำหรับในการพบกับเอ่อเชียงใหม่ เอฟ ซี ในเกมดาร์บี้แมตช์
คือแกนหลักๆเนี่ยมีมีอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้อย่างอย่างที่บอกนะครับเราเราต้องเช็คกันให้ละเอียดเพราะว่ามันมันเป็นเกมที่สำคัญที่เราไปเยือนนะครับแล้วก็เราก็ต้องการแต้มเราก็ต้องการแต้มเพื่อทำอันดับซึ่งวันนี้เราทำอันดับขึ้นมาแล้วเราเราชนะชัยนาทเราก็แซงชัยนาทขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าตอนนี้ณถึงตอนนี้อันดับของเรากับเชียงใหม่ เอฟ ซี ใครเดียวกันแต่ก็คงจะใกล้เคียงเพราะฉะนั้นก็ต้องการแซงเชียงใหม่ เอฟ ซี เหมือนแซงชัยนาทเหมือนกันครับ
ครับขอบคุณมากครับโค้ชปอนครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ